ช่วงท้ายรายการครับในช่วงเล่าภาพเตือนภัยเดลี่
ครับผม
วันนี้มาดูกันหน่อยนะฮะใครที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนนกะจังหวะดีๆ
อืม
ถ้ากะไม่ดีอาจจะเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้ครับท่านผู้ชมฮะไปดูคลิปกันครับ นี่นะฮะเป็นภาพที่ได้มาจากเพจ ควายหลุดถนน อ่ะมอเตอร์ไซค์มาแล้วทางซ้ายมือเดี๋ยวดูนะฮะ
เออ แล้วไง
ตืดตืดตืดขับมาจะออกเข้าไปทางขวาช่องทางขวาปื๊ดปาดปั๊บ
อ่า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  โอ้โห
โอ้
มันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ข้ามไปฝั่งหนึ่งเลย
แล้วมันเป็นแบบช่วงต้นของไอ้เกาะตรงนั้นด้วยอ่ะ
ตรงเกาะกลางพอดีคือวิ่งฝั่งซ้ายอยู่คู่ขนานใช่ไหม
เออ
พี่แกจะตัดขวาเข้าช่องทางด่วน
โอ้
ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่ามันคงกระชั้นชิดอะมันติด
ใช่ มันจะกระชั้นชิด
คันเก๋งคันหน้าไงแล้วปาดปื๊บ
เนี่ย
โอ้โชคดีที่ฝั่งทางขวามันไม่มีรถมาถ้ามีรถมานะแล้วมาเร็วนะรับรองไม่เหลือ
ฝั่งขวาไม่มีรถเออถ้ามีรถตามมาเนี่ย โอ
อันนี้ยังแบบแค่แบ้บ
ย
อันนี้ก็ถือว่าเจ็บตัวเหมือนกันนะ
เจ็บสิเจ็บสิ
เจ็บนะดูดิ
ชอบเที่ยวเกาะมั้งเนี่ยคนเนี้ย
ดูดิคือมัน ดูให้ดูอีกที
ไอ้
คือแกนึกว่าแกขับมอเตอร์ไซค์วิบากหรือไงคือแบบว่าจะว้าวอะไรเงี้ย
เออไม่เอาจริงๆแบบเราจะเห็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนาะใช่ไหมคือการแบบเข้าไปในระยะกระชั้นชิดแล้วมันไม่พ้นหรือว่ามันไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นแบบนี้
โอ้
ยอมเสียเวลาสักหน่อยขับเลยไปกลับรถเออไปอ้อมหน่อย
ไปอ้อมหน่อยก็ได้
นะครับอืมอ่ะ
เตือนกันไว้นะฮะ